โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง 3 นาที กับการศึกษาไทยนะครับ การศึกษาไทยเฮียกูเขียนกูก็กินไปประมาณ30วิแล้วมั้ง โอเค ในหัวข้อนี้ผมเชื่อเลย เป็นหัวข้อที่หลายคนแม่งถกเถียงกัน บ่อยมาก3 นาทีกับการศึกษาไทย มีอะไรบ้างที่น่าให้ด่า นะครับ แล้วมีตรงไหนที่ดีนะครับ โอเคเราพูดส่วนดีก่อน ส่วนดีก็คือ กับข้าวถูก มีแค่นี้เลย กับข้าวถูก ใช่ นั่นคือส่วนดีส่วนเดียวที่กูมองหาเจอ หลังจากนี้จะเป็นการด่าด่าและด่า ล้วนๆเพราะกับข้าวถูก นั่นคือข้อดี กูไม่ต้องไปกินข้าว40 บาท กูเข้าโรงเรียนกินข้าว20 บาท25ประหยัด ใช่ครับ นั่นคือข้อดีข้อเดียวที่กูมองเห็นในโรงเรียน ทีนี้ข้อเสียกูพูดอย่างแรกเลยนะ หลายโรงเรียนผมไม่ได้พูดว่าโรงเรียนไหน แม่งดูภูมิใจมากมั้งกับการที่แบบโรงเรียนครบรอบ100 ปีโรงเรียนครบรอบอะไร ผมไม่ได้บอกว่าโรงเรียนครบรอบ100 ปีผิด แต่ผมอยากจะบอกว่าโรงเรียนครบรอบ100 ปีอ่ะ ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเลยเหรอวะ100 ปีมึงสอนแบบการศึกษายังไง ทุกวันนี้มึงก็สอนเหมือนเดิมอ่ะ มึงสอนให้1 บวก 1เท่ากับ2มึงก็จะสอนวิชา1 บวก 1เท่ากับ2เหมือนเดิมทุกอย่าง นะ คือแบบ หลักสูตรการศึกษาไทยเนี่ย รู้สึกว่าจะอัปเดตล่าสุดตอนปี 2551 นะครับ คือแบบ 14 ปีที่ไม่ได้มีการอัปเดตหลักสูตร โอ้เชิด คือแบบ นี่คือข้อแรกที่น่าด่าที่สุด ในการศึกษาไทยคือน่าด่า ข้อที่2คือ คุณครูแม่งปิดกั้นนักเรียนมึงเชื่อเลยทุกโรงเรียนมึงเจอแน่เจอมากเจอน้อยแค่นั้นเองนะมันจะมีครูอยู่ประเภทหนึ่งนะครับไม่บอกไม่เกี่ยวกับอายุ เป็นที่สันดาน มันจะมีครูอยู่ประเภทหนึ่งก็คือตอนวัยเด็ก เจ็บช้ำกับการโดนครูตีโดนอะไรมา และมาเป็นครูเพื่อเอาคืนนักเรียน มันมีจริงๆนะเว้ยครูประเภทอย่างเงี้ยเชื่อผมไหมมันมีอยู่ในโรงเรียนและมันมีทุกโรงเรียนเว้ย โดยเฉพาะโรงเรียนรัฐบาลไม่มีทุกโรงเรียน เพราะว่าอะไรเหรอไอ้ยานสามเสนเนี่ยคุณพูดเลยนะ มีเพื่อนน่ะทุกโรงเรียนเลยนะไม่บอกเหมือนกันเลยมีแบบนี้จริงไอ้เหี้ยมึงไอสัตว์มี ทุกคนบอก มีโอเค จบข้อที่2นะสรุปคือมีไอ้เหี้ยมีทุกโรงเรียนมีมากมีน้อยแค่นั้น ข้อที่3 โรงเรียนแม่งเก่ามาก ไม่มีการบูรณะอะไรเลย กูรู้ว่า100 ปี แต่คือ เชี่ย มึงปล่อยให้เด็กเรียนเก้าอี้ไม้อ่ะโต๊ะไม้อ่ะเปลี่ยนได้แล้วไหม อย่างน้อยถ้าใครเคยเรียนโรงเรียนประถมอ่ะ ผมว่าเปลี่ยนเป็นเก้าอี้แบบนั้นดีกว่าที่มันเป็นแบบโต๊ะมันแบบหน้าไม่รู้อ่ะมันเป็นไม้อัดอ่ะเป็นโต๊ะไม้อัดเถอะ เป็นเด็กอ่ะเอาคุณมีเก็บนั่นใต้โต๊ะไม้แม่งบางตัวคือแบบไอ้เหี้ยอารยธรรมส้นตีนอ่ะ แล้วแบบห้องเรียนบางห้องเรียนคือแบบพื้นแม่งแตกเชี่ยอะไรแตกกูนะเหอะ ผมไม่รู้นะว่าแม่งเอางบประมาณไปไหนแต่คือ กูเสียค่าเทอมเพื่อให้มึงบอกว่าค่า ไอ้อะไรนะ ไอ้ค่าบำรุงการศึกษาแล้วมึงบำรุงตรงไหนวะเชี่ยเอ้ยมึงเอาตังไปไหนมึงเอาไปจับมึงเอาไปทำเหี้ยอะไรมึงเอาไปแดก MK หรือไงวะกูขอพูดหน่อย นะแม่งคือแบบเนี้ย โรงเรียนคือผมพูดเลยนะโรงเรียนที่ผมเคยเรียนไม่ติดค่าไฟลุไม่ติดค่าไฟอยู่2 ล้านอ่ะบ้าเปล่าไอสัตว์ คือกูรู้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่คือ มึงเก็บตังค์ไปแล้วอ่ะช่วยพัฒนาโรงเรียนหน่อยเถอะ ไม่งั้นกูจะเสียตังค์ให้มึงทำไมอ่ะถ้าเรียนฟรีอย่างโรงเรียนประถมก็ว่าไปอย่างแต่คืออย่างมัธยมคือกูเสียตังค์แล้วเสีย 3,000 ต่อเทอม นะ แล้วมึงเก็บค่าแอร์กู500ด้วยไอสัตว์ ดีจริงๆทีนี้ต่อข้อที่4เนี่ย จะเป็นอย่างนึงเลยนะคือ ปัญหาเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ห้องน้ำบางโรงเรียนอ่ะมึงเชื่อผมไหม มึงไปดูก็ได้ห้องน้ำครู vs นักเรียนแม่งคือความเหลื่อมล้ำแบบสัตว์ที่แบบมึงเห็นได้ชัดมากว่าห้องน้ำครู vs นักเรียนอ่ะ แม่งจะต่างกันแบบเหี้ยเลย ห้องน้ำครูแล้วเอามีอ่างล้างหน้ามีกระจกมีฝักบัวโอ้โห ไอสัตว์มึงอาบน้ำมึงนอนอยู่นี่เลยไหม เวยเนย มีชักโครกเย็ดเคมีครบทุกอย่างห้องน้ำนักเรียนนะบางห้องไอสัตว์ขันยังไม่มีเลยกูพูดเลย จริงไหม บางห้องน้ำขันยังไม่มีเลยเหี้ย บางห้องน้ำนะ แม่งยังเป็นห้องน้ำแบบนั่งยองอยู่เลย อ่ะจริงไหมบางห้องน้ำนะ แม่งก๊กเสียไอ้ยี่แบบก๊กน้ำใช้ไม่ได้อ่ะ มึงทำอะไรอยู่ ไหนค่าบำรุงการศึกษากูไปทำอะไรเนี่ยทำเลยเหอะวะ นะคือกูหงุดหงิดมากเลยแบบอะไร พ่อมึง กูรู้ว่าแบบมึงต้องรองงบประมาณมาแต่คือ เฮ้ย ไม่บอกนักเรียนหน่อยเหรอวะไม่พูดหน่อยเหรอวะอ๋ออะไรเงี้ยคือแบบ เนี่ยคือความผิดพลาดคือมึงไม่เคยเปิดถามนักเรียนเลยว่าต้องการอะไรบ้างหรือว่าถ้ามึงถามปุ๊บพอไม่ได้เสร็จปุ๊บมึงก็ไม่ทำอะไรเงี้ยมึงก็ช้า อะไรเงี้ยนี่แหละระบบราชการไทยช้าเหี้ย ข้อสุดท้ายขอพูดอาจจะเลย3 นาทีขออภัย ข้อเนี้ยเป็นข้อที่แบบ กูเจอ ทุกโรงเรียนจริงๆ ก็คือ ปัญหา บอกไงดีมันคือปัญหาอะไรอยู่วะข้อนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดแป๊บจะอธิบายให้เห็นภาพเป็นยังไงดีคือเอางี้แล้วกัน ปัญหารุ่นพี่รุ่นน้อง ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนเนี่ย มีรุ่นพี่รุ่นน้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นที่เรียนอยู่หรือว่าจบไปแล้วอะไรเงี้ย นี่เป็นสิ่งสำคัญก็คือ ระบบการศึกษาไทยไม่สามารถจัดการส้นตีนอะไรกับคนพวกนี้ได้ ปล่อยให้คนที่อายุเยอะกว่ากดขี่เด็ก กดขี่นักเรียน ซึ่ง อย่าว่าแต่ รุ่นพี่เลยครูแม่งก็ทำมึงคิดว่าตัวเองมึงอายุเยอะอะคือแบบกูเป็นครูกูไม่ต้องฟังเรียนหรอกเปล่า มึงก็คนเหมือนกันอะฟังนักเรียนเถอะว่ะ ฟังหน่อยฟังเขาหน่อยเถอะเขาก็คนเหมือนมึงอะฟังไอ้เหี้ย ทีเนี้ย นี่เป็น5หัวข้อที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดเกิน3นาทีหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยแต่ บอกเลยว่าพูดนี้มาก เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยถ้าคุณชอบนะครับไปกดติดตามให้ผมด้วยและกดหัวใจแล้วคุณแชร์คลิปเนี้ยไปให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนอ่ะมันดูแล้วบอกว่าจริงไหมเขามีหรือเปล่าหรือถ้าคุณอยู่โรงเรียนแล้วมีข้อไหนบอกผมไว้ได้นะครับ5หัวข้อนี้หรืออยากเสริมหัวข้อไหนบอกผมไว้ได้แล้วถ้ามันโดนใจผมจะตอบกลับแล้วเอามาทำคลิปให้นะครับส่วน ผมเชื่อเลยมันจะต้องมีไอ้พวกครูมาเมนแน่นอนเพราะนั้นดักไว้ก่อนเลยว่าจะเมนก็เมนมาครับถ้าสมมติว่า อันไหนที่ผม โอ้ตอบได้ผมจะตอบแต่ถ้าไหนมันเป็นคำถามแบบไม่น่าตอบอะแบบตอบไปไอ้เหี้ยมึงก็ เหมือนเดิมกูก็ไม่ตอบครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เยฮู